ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่กับผม Blackfrisk นะไม่ว่าคุณจะเป็นเด็กจะเป็นผู้ใหญ่จะเป็นคนหรือจะเป็น สามารถดูช่องผมได้นะสวัสดีครับจะมาเล่นเกม Kaiju Paradise นะวันนี้ผมอยากจะมาเป็น furry สักนิดหนึ่งนะโอเคช่างมั่งช่างมั่งคืออะไรวะวันนี้ผมจะมาเป็นตัวสักตัวนะถ้าคุณเห็นคนพวกนี้ไหมผมจะจับคนพวกนี้เป็นพวกผมให้หมด <laughs> วันที่ผมอยากจะได้วันนี้นะเป็นตัวไอศติม ทุยไอติมนะฮะไอติมผมจำได้ว่านี่เราต้องกินอันนี้ไปเรื่อยๆนะวิธีเป็นไอศติม ไอศครีมนะแล้วก็กินเอาไหม นี่กินโชว์วานิลาอร่อยมากสตรอเบอรี่อร่อยมาก ช็อกโกแลตอร่อยมาก ฉันรู้สึกว่าฉันไม่อยากกินอีกแล้วฉันแบบฉันรู้สึกว่าฉันไม่ควรจะกินเพิ่มนะเย็นหัวอย่างเลยช็อกโกแลตอร่อยจัง อ๋อปวดหัว กินเข้าไปอีกสตรอเบอรี่ปวดหัว กินเข้าไปอีกหวัดดี ไฮ ไฮ นี่ไงเปลี่ยนร่างแล้ว วับ ฉันรู้นะว่านายอยากเป็นพวกเรามากันเถอะ มันได้ตังค์ด้วยอ๋อมันได้ตังค์อย่างนี้นี่เองเนี่ยไฮ ไฮไอติมกันเถอะเฮ้ยหนุ่ม หนุ่มอย่าเพิ่งไปเรามาเป็นไอติมกันก่อน ใครอยากเป็นไอติมใช่ไหมล่ะฮะ งับ นี่ผมได้พักพวกแล้วนะฮะ1 2นายกูระ กูระเรามาเป็นเพื่อนกันเถอะ กูระ นี่เอ้ยกูระไม่ยอม กูระไม่ยอมกูระเป็นไอศติมไปแล้วกันไอศติมเลยเดี๋ยว นี่มีใครหรือเปล่าหนออุ้ยหมาน้อย หมาน้อย หมาน้อยทำไมวิ่งท่านั้นเหรอลูก อ๋อโอ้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  เออแล้วนี่อะไรเนี่ย มาทำอะไรเนี่ยที่นี่มันวุ่นวายจัง เอ้ยอะไรโคล่าแมนโคล่าเอ้ยโคล่าถือกีตาร์เอ้ยทำไมโคล่าแมนต้องอยู่อย่างเงี้ยฮะ โคล่าแมนนะ โอ้ยโอ้โหกีตาร์ ชิ พวกขี่แคมป์กันเลย มาเซ่ แน่แน่แน่เดินเข้าเดินออก เอ้ยแน่แน่แน่ยึกยัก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  ขอโคล่าแมนได้ไหมโคล่าแมนอะฮะ โอ้ยโอ้ยหัวกู หัวกูไอโคล่า เฮ้ยไอโคล่าโคล่าเหรอฮะโคล่ามันยังไง โคล่าเอาโคล่า <laughs> สวยมากเพื่อน ทำดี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 มากโปรเรอร์ โคตรเท่ Give me money ไม่มี money เว้ย อะไรอะไร เอ้ยอะไรงงงงงง อ่ะเฮือเรียบร้อย วันเนี้ยเราจะอยู่ตรงนี้แหละเอ้ยโอ้โห โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวก่อนลาก่อยนะเออจะ โอ้มันไม่ติด มันแทงไปแล้วนี่นะลืมไปต้องมาตรงนี้เออ ยังไง ยังไงฮะยังไง มันยังไง มันยังไง <laughs> โอ้ยนึบ เอ้ย นึบ เอ้ย เอ้ยนึบ เอาเอา เอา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  โอ้โอ้โอ้ แต่ว่าไปเขาก็วิ่งเก่งกันนะ นี่ไงนึบ นึบแม้ นึบแม้ <laughs> นึบเอ้ยทำได้แค่นี้เองงั้นเลยทำหน้าอะไรเงี้ยไปละ ไปแล้วเด้อโอ้ยสวัสดีนายเป็นใคร ว่าไงเราไม่ทำอะไรนายหรอกนะเอ้ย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 อันนี้ไม่ใช่ละ อันนี้เหลี่ยมละอันนี้เหลี่ยมละนะคนเราอ่ะพอไม่ทำอะไรอ่ะโอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันตีผมได้อย่างไร ทำไมเกมนี้ อันนะ วิ่งเข้า safe zone อ๋อก็ว่าทำไมกดไม่ได้ลืมเปิดขอโทษ ลาก่อยนะ เออรอดได้ไงสงสัยกดไม่ทัน สวัสดีอีกรอบนึงนะบ๊ายบายเฮ้ย สวัสดีนายเราเห็นว่านายน่าจะเป็นคนดีนะเราลากนายไปเพื่อนได้ไหมนั่นแหละสุดยอด เอ้ยผมได้ยินเสียง ใครทุบอะไรกันตรงนี้ สวัสดี กระต่าย ย่อ ไม่ย่อเว้ย ไปละ ตรงนี้นะฮะที่ผมใช้เป็นไอสติมนะเพราะว่าไอสติมรู้สึกว่าถ้าผมจำความสามารถมันไม่ผิดเนี่ยมันจะมี slow ด้วยนะเวลาคนจะหนีจะหนียากมาก ผมก็เลยเลือกตัวนี้มานะในการที่จะแพร่เชื้อ นั่นมันแฮง เราไม่ยุ่งกับแฮงนี่หว่า โคล่าไปไหนเนี่ยโคล่าที่มันเหลี่ยมๆ เฮ้ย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  เฮ้ยทำไมคนพวกนี้มันเหลี่ยม เอ้ยเอา แล้วเดินมาเองด้วยนะ เฮ้ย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 โอ้โห วิธีอะไรกันเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวโอ้โหฟาดทีเดียวโดน2คนเลยเหรอ โอ้ยแฮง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 อย่าบังแฮง เอา เออเฮืออ่ะเฮือ <laughs> มาทำไมฮะมาก็ไปเลยโอ้ยโอ้โหทุบแบบ double ฮะฮะมาอย่ามา อย่าเอ้ยจุก <laughs> เอ้ยอย่า โอ้ยโคกแมน โอ้โคกแมน อุ้ยโอ้โหมันเสียสละให้เพื่อนไม่ให้โดนอันนี้ เอา โอ้ยแห้งอย่าบัง แห้งอย่าบังได้ไหม โคกแมนโอ้ โอ้เยอะแยะเลย นี่ไงลงมาเลยไปฮะไปยืนทำไมบนนั้นฮะ เออโคกแมน โหได้เงิน โหได้คิวอินเฟกสตรีทนะฮะก็คือแบบ เขาเรียกว่าอะไรฆ่าแบบติดเชื้อ5คนรวดนะฮะ โอ๊ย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 จะตายละจะตายละ โหพวกนี้มันเหลี่ยมจริงๆโอ้ นั่นไม่ช่วยกันทำมาหากินเลยเดี๋ยวกลับไปหาเสื้อก่อนนะฮะคือผมอยากได้ตัวนี้ตัวเดียวไปละ โอเค ปิดประตูทำไมเปิด เอาว่าไงกุระแหมเจอกันอีกแล้วนะกุระสนใจเป็นไอติมอีกปะ ไอติมเรา คือเราเป็นเพื่อนเขาอยู่นะฮะ ติดเชื้อ5ที โอ้ไม่นะ ไอติมก็อร่อยดีเหมือนกันนะเนี่ย ทำไมเขาไม่สู้เลยอ่ะที่นี่เขาสันติจังเลยนะผมยังไม่แปลงร่างงั้นเหรอกินยังไม่พอแน่เลย โอเค โอ้ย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  โอ้ยมันเยอะมากเลยครับ ผู้ชมมันเยอะมากดูดิมีกี่ตัวเนี่ย1 2 3 4โอ้หลายสิบตัว พีซ โอ้ยหลบละโอ้ยโอ้ยหลบหลบ คนเยอะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยจุกจุก <laughs> โอ้ยมันเยอะจังก็คนเนี่ยฮะ ฮะมันยังไงฮะ มันยังไง มันยังไงฮะฮะไอตัวเนี้ยมันยังไง ยังไงนี่อะไรเนี่ยขวด เดี๋ยวหวด ขวดมาเดี๋ยวหวด โอ้ยโอ้ยทำไมมันไกลจังเลย อันนี้อันนี้ อันนี้อันนี้ อันนี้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 เออเฮือ <laughs> อย่ามาแหยมกับค่อยเดี๋ยวจะได้กลายเป็นไอติมไม่รู้ตัวนะ แต่เขาหาของกินเอ้ยไอโคล่าแมนอีกแล้ว โคล่าแมนไม่ตีแล้วเหรอ โคล่า ทำไมที่นี่คนเยอะจังเลย ว่าไงครับว่าไงครับคนเดิมคนดีคนเดิมน่ะสวัสดี จับไม่โดน <laughs> ไปก็ได้ไปฝั่งนู้นมางดีกว่าเรายังไม่ได้ไปฝั่งนู้นเลย ฮัลโหลนี่อะไร ดาบ อะไรดาบคู่กู้ยุทธภพเอ๊ะมันเป็นอะไรเนี่ยฉันน่าจะปิดไอ้ตรงนี้สักทีหนึ่งนะถ้ามันมีวิธีปิดเนี่ยคือผมขี้เกียจรออีเวนต์ ไอ้คนเนี่ยชอบหลบได้หลบดีดิพวกกระจอกหลบอยู่ในแต่ safe zone safe zone คืออะไรวะ มีพวก noob ไปละ ว่าไง สงสัยจำกันไม่ได้แล้วลืม เสียงอะไรมาฟุบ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  มาตรงนี้ก่อนตรงนี้มีอะไรไหม เอ๊ะทำไมที่นี่มันเงียบๆปกติที่นี่น่าจะมี คนเยอะแยะไม่ใช่เหรอ ไม่มีเลย อะไรคนหลังเนี่ยทำไม คนหลังนี่มันยังไง ถือวุธมานี่คือยังไง อะไรฮะ อะไรยังไง ยังไงครับยังไง มันยังไงครับยังไง โอ้ยโหนดได้ไงวะเนี่ย ยังไงโอ้ทำไมมันเยอะจังเลย ยังไงครับยังไง ยังไงเดี๋ยวก็จับเลยยังไง ครับยังไงฮะคุณผู้หญิงเนี่ยคุณผู้หญิงเปิดทำไมฮะคุณผู้หญิงเนี่ยผมยังไม่จบกับคุณนะเมื่อกี้คุณตีหน้าผมแหกเลยนะ รู้ไหม คุณผู้หญิงเนี่ยฮะ คุณผู้หญิงเนี่ยฮะ คุณผู้หญิงฮะ คุณผู้หญิงจะไปไหน คุณผู้หญิงนี่จุกดีเกินไปแล้วนะผมเริ่มจะรำคาญละ อ๋อ ปล่อยสิโอ้ย เฮ้ยคุณผู้หญิงนี่กวนตีนละคุณผู้หญิงฮะคุณผู้หญิงคุณผู้หญิงยังไงฮะคุณผู้หญิงมันยังไงยังไง <laughs> คุณผู้หญิงอะไรเนี่ย อีคนแถวนี้ ไม่ได้เรื่องเลย ปิดละ ละก่อย อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอออุ้ยอุ้ยอุ้ยเอ้ยเฮ้ยนี่อะไรเนี่ยขวดเออทำไมฮะ โอ้ยโอ้โหล้มอีกแล้ว เอา <laughs> ยืนรออย่ามาเก๊ก อย่า act you know stop act อย่า act มันไม่เฟี้ยวหรอกนะ นอกจากนายจะกากขึ้นแล้ว มันยังไม่โหดอีกด้วย เอ้ย อะไรเนี่ย ทำไมคนเยอะจังเลยสมัยนี้เนี่ยฮะ สมัยนี้คนเยอะนะ ก็จับถูกับคิตตอลซะเลย สนใจถูคิตตอลไหมหนู เอามึนมึนมึนยังไง ยังไง เอากลัว อ่ะ อ่ะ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  อ่ะเอา <laughs> ไม่โดนหรอก เอา เอา เอาลื่นลื่น เอาลื่นเอา เฮ้ยเพื่อนเพื่อน อุ้ยโอ้โหเพื่อน เพื่อนทำงานหน่อย นี่ <laughs> โอ้โหมันเป็นแก๊งเลย เอา เออ เออ เออโอ๊ยไอ้โคกไอ้โคกแกอีกแล้ว ไอ้โคก โคกโคก โคกฮะ โคกโคกโคกโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยโอ้โหโอ้โหกี่คนเนี่ยโอ๊ยโดนสองที โอ้มันเยอะมันเยอะ โอ้โอ้ โอ้มันเยอะมาก โอ้ยต้อง run away ก่อน โอ้มันเยอะเกินไปคุณผู้ชม <laughs> มีกี่ตัววะเนี่ยโอ้โหมีกันอยู่สามตัวมากัน10 คนเฮ้ย แหมเดินกำไม้มาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มี dancing อะไร ทำไม ทำไมทำไม ทำไมฮะทำไม อยากเป็นฉลามใช่ไหม <laughs> อยากเป็นฉลามใช่ไหมล่ะไปเลยนะ ไปละ โอเคนะสำหรับวันนี้ผม Blackfrisk ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมจะกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะสำหรับแบบ kaijuparadise สำหรับใครที่อยากเล่นนะ จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปละกัน กดเข้าไปเล่นกันได้เลยนะจ๊ะ โอเค วันนี้ไปแล้วจ้ะ บาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะ เข้าใจไหม